อ่ะฮะตะกี้ก็หลุดไปนิดหนึ่งฮะนะนะก็คือแบบดามเขาหลุดไปครับ อ่ะคราวนี้คือแบบว่าไมค์มันช็อตอ่ะเออก็ไม่รู้ไมค์ใครช็อตไป
ครับ
อันนี้ก็ไตนะครับนะเจมเจมส์สปอนเดอร์ตื้อ
เออตายตายตายถามอะไรหน่อยบินได้เปล่าบินได้นานไหมนานไหม
ไม่นาน
เฮ้ยอย่าพูดเรื่องบินเว้ยเดี๋ยวไอ้ไตโดนเด้
อ้าวเหรอ
บอกรู้ดิเธอดามแกทำเพื่อนซวยเด้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บของให้
เฮ้ยเจไอ้ไตมาเนี่ย ก็เนื่องจากดามเขาไม่สะดวกที่จะเล่นนะครับ
เล่นอยู่ไหมเนี่ยดำเออเล่นอยู่
มันเล่นอยู่
เอาก็ไม่เห็นพูดไม่เห็นจะเออแล้ว เสียงแกเบามากเลยอะดาม
เอ๊ะใครยิง
ไม่มีนะเว้ยเฮ้ย
โหลโหลโหลชัดยังเชดยัง
ชัด
ชัด
ชัดชัดแล้วโอเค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 
เชดยังเชดยัง
อ่ะ
เฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยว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 เราต้องแนะนำก่อนอ่ะ อันนี้นะฮะก็ Welcome to United Empire จากอันเมื่อกี้นะครับก็เนื่องจากเมื่อกี้มันหลุดก็ต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วยครับก็เราก็ต้องตัดคลิปมานะฮะ ก็ Welcome to United Empire นะครับก็เป็นเมืองของพวกเราเองนะฮะก็ไปเลยครับนะเข้าไปก็จะเจอสีสันมากมายอย่างนี้นะฮะก็ไปเลยครับนะรอเบอร์
เน้นคำว่าสันได้ป่ะเน้นคำว่าสันได้ป่ะ
ไม่ไม่ไม่เราจะไม่ล้อชื่อพ่อแม่กัน
เอ้ย แล้วจะพูดทำไม
อันนี้กล่องประวัติหนังสือเมืองนะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
มานะแป๊บหนึ่ง
ฮัลโหล
เราจะทำการยิงยังไงก็ได้ที่ไม่ให้โดนไอ้ไต
ใครเนี่ย
ไม่โดนแหมโดนเต็มเต็ม
ฮัลโหล ฮัลโหล ใคร
มาแป๊บหนึ่ง
เล่นอะไร
เดี๋ยวมานะแป๊บหนึ่ง
อ๋อไม่ได้เล่นขอโทษที มาแล้วครับ นะอันนี้ก็จะมี Welcome to United Empire
ยกยกยก
อะไร
เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวไตเขาจะมาครับดาม
ยกเอาเบ็ดกับแครอทมาดิ
ไปเอาในกล่องทำไมคลิปแรกดูสนใจในการแคสเกมกันจุงทำไมคลิปนี้ดูไม่สนใจเฮ้ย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  เอาเล่นอะไรนี่เล่นอะไรเล่นอะไรเล่นอะไร
เฮ้ยอย่าตีมันมันมาล้างแค้นเขาเว้ย
อ้าวสเกลเดี๋ยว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 ดู diamond อยู่ครับความสามารถของ diamond เดี๋ยวจ้าย
มึงอ่ะไม่ได้ตีเลยมึงโดนกูแย่งซีน
นะครับกล่องประวัติหนังสือเมืองครับเวลาอ่านเสร็จให้เก็บเข้ากล่องแล้วนะครับนะก็อ้าว เฮ้ยประวัติเมืองไปไหน
อ๋อ ช่วยไม่ได้ มึงทำไว้เล่มเดียวเองนะ
ประ
จริงเหรอ
เอ้ยประวัติเมือง เฮ้ยได้ทำใหม่อีกแล้วอันนี้ครับอันนี้ก็อย่าไปเศร้าใจ
เกิดการขัดข้องนิดหน่อย
อันนี้ก็จะเป็น enchant นะครับก็ไป enchant กันได้เลยโอ้ยแลกแลกแลก
เฮ้ย ไอ้ดามจอยจะแอดโพให้เนี่ย
อ๋อ
สกายสกายสามคนก็เลยแหลก
ด้านบน ด้านบนอ๋อทั้งด้านล่างทั้งด้านบน เดี๋ยวแอดให้ มาดิ
ด้านบนด้านบน add แล้ว
ด้านบนแอดแล้ว
อันนี้ก็ไป shop ครับนะฮะ
ด้านล่างใช่ปะ
ด้านล่างอ่ะ
นะครับ shop ก็ทำไมถึงว่าไม่มีของเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเราคอยคนนึงก่อนนะครับ มันคือมันไม่ทำให้เราสักทีครับนะ
ขี้เกียจขาย
ใครเหรอใครเหรอ
แกแหละทำเป็นเมิน นะครับ อุ้ยเดี๋ยวเขาขอ cast ดีๆได้ป่ะพวกแกตั้งใจกันหน่อยดิ
ปิ้ว ปิ้ว ปิ้ว
ดามหยุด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 อันนี้ก็
ไป ลองทำของ
free food every every Friday ครับ ก็ free food ครับนะ food ก็จะอยู่แล้วนะ โอ้โห นะครับ อันนี้ก็จะเป็น welcome to farm กฎของฟาร์มครับ ใครถ้าเผื่อรู้ว่าใครตีสัตว์นะครับ พวกเราจะบุกไปเกียนเจ็ดวันเจ็ดคืนครับ โอ้ยทำทำไมเนี่ยสโน
เฮ้ย พูดจริงอ่ะ พูดจริงอ่ะ เออ เดี๋ยวขอตีแกะหน่อยครั้งหนึ่ง
โอ้ยอยาอยาเออ
มันไม่ตายหรอกใช้ธนูตีเนี่ย
โดนเจ็ดวันเจ็ดคืนได้ดาม
ล้อเล่นนะ เฮ้ย ใครวะเนี่ย
ไหนใคร
บินได้ซะด้วย
ไหน
บินไปแล้วนะ
โอ้มีคนมาบุกเมืองเราเป็นเกียรติอย่างยิ่งถุยไม่ใช่
ไม่ใช่บวก เฮ้ย มึงยิงหาพ่อเหรอตายมึงอยากตายเหรอ
จะฆ่าเพื่อนทำไมเนี่ย
เขาบอกให้ต้อนรับเขาเป็น helper เป็นผู้ช่วย
ช่วยแอดหนุ่มนะ อุ้ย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 มี helper มาเมืองเรา อุ้ยอุ้ยมีมีการ cast เกมนะครับ ใน helper นะครับ ก็นะครับ
ฮะ
เข้ามาก็จะเป็นทางสร้างบ้านนะครับ แล้วก็จะเป็นกฎหลากหลายมากมาย เออไผ่ตีนี่ไผ่ตี ตีบอตีบอ
เฮ้ย เฮ้ย พวกสูใจเย็นดู
แน่อันนี้ก็
ไอเป็นอะไรเนี่ย เงียบเหรอ ทำไมไม่พูด เขาขอโทษที่เขาตีแกอะ
ไปเขางอนครับ เขาเป็นคนงอนง่ายหายเร็วครับ
สงสัยแค้นจัด
อันนี้ก็จะเป็นคุกนะครับนะ เดี๋ยวผมจะขังตัวเองครับ ผมจะขังตัวเองปัด อ้าวไตอยากอยู่ในคุกเหรอ อ่ะ ตามสบายให้อยู่เลย ไตสงสัยไตอยากอยู่ในคุก โอ๊ยแหลก
ไปเขาขอโทษเขาขอโทษ ขอโทษ นะ
เราเราจะไปสวนน้ำกันนะครับน่ะสวนน้ำด้านบนนะครับซานโตรินีวอเตอร์แลนด์นะครับ อืม
เอ้ยโยเอ้ยไตอย่าทุบเขาเปิดประตูให้มาสิ
อย่าทุบนะไต
ตาย
อย่าทุบเชียวนะ ผมมีการทรพีแล้วครับ ตายตายตายเราต้องได้ทำคลิปร่วมกันอยู่อย่าเพิ่งกดกันหลายแค่นี้
เฮ้ยใครเปิดเกียนวะ
นี่ครับก็จะเป็นนะ อันนี้ก็คืออะไรวะ
เฮ้ยหยก เมื่อกี้เฮ้ยหยก เฮ้ยหยก อยู่ๆประตูแม่งก็ อยู่ๆที่อันนี้มันก็ขยับเองอ่ะโดยที่ไม่มีคนมาโดยที่ไม่มีคนมาเปิดอ่ะโคตรโหดอ่ะ
แกเลยทำ
เฮ้ยประตูตายตูตาย
นะครับอันนี้ก็สวนน้ำอันดับที่หนึ่งครับ ไม่ใช่ครับ
เฮ้ยหยกจะมาดูดิมันเกรียนจริงๆเนี่ย
นี่ครับก็จะล่อนลงไปอย่างเงี้ยวิธีเล่นก็ต้องกด W ค้างครับเพราะว่ามันจะช้ามากถ้าผมไม่กด ต่อไปก็สวนน้ำที่สองครับ Design by หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่และ ดาวหนึ่งสองหนึ่งครับ ก็อันนี้คือผมว่าทางขึ้นมันยังไงวะ มันมันมันทำทางขึ้นยากไปไหมเนี่ย
กูไม่ผิดนะกูไม่ผิด
รู้นะครับก็เนี่ยครับก็เฉยๆครับอย่างนี้อ่ะแล้วมาดูของคุณดามครับดีไซน์โดยเฉพาะเลยครับ อันนี้เป็นดามเขาดีไซน์โดยเฉพาะครับเป็นสมองของคุณดามคิดโดยเฉพาะครับเอาง่ายๆ ก็ครับ
ปิ้ว
นี่ครับ
ปิ้ว ปิ้ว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 
เอออย่ายิงเล่นดาม
ไม่เป็นไร
ตาม ตาม
อะไร
อยากรู้ไหมว่าใครเปิดปิดประตู
ใครเหรอ
เราเนี่ยแหละ
เอ้าทำได้ไงวะ
ถอด ถอดจิตมาเปิดปิดประตู
ถอดอะไรนะ
จิต
นี่ครับก็เนี่ยครับส่วนน้ำที่คุณดามดีไซน์ไว้ครับ
ไปมาสิออกมาสิไม่ออกเหรอ
นะครับ แล้วก็จะมีคนตกแต่งไว้ให้นะครับนี่ก็เป็นน้ำตกนะครับ
เฮ้ยอย่าตี
ครับก็จะนี่ครับก็ต้องกด W ค้างไว้นิดนึงครับนะก็จะลงมาอย่างนี้อ่าก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วอันสุดท้าย ผมมันคนดีไซน์ไว้ ซึ่งไม่รู้มันจะน่าเล่นหรือเปล่าเนาะก็เป็นคนทำด้วย เนี่ยอันนี้แหละ
เฮ้ยไฟกูไหว้ล่ะ
ไปอย่าทำขอร้อง นะครับก็
ไปออกมาเหอะ
รถไฟก็ปรับปรุงนะครับรางรถไฟเดี๋ยวก็จะมีมาใหม่ครับ
ไปออกมาออกมาอุ้ยเหี้ย
อันนี้ก็นี่ครับของผมครับนะผมทำเอง
ไปไปดูข้างบน
นี่แล้วก็จะเป็นทางแยกอย่างนี้ แล้วก็จะเป็นน้ำตก
ฮะไปรีวิวข้างบนเหรอ
เป็น water the fall ครับเฮ้ยอย่าเพิ่งนอกเรื่องกันได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
บินได้ไหมเนี่ย
ใครอะ
แกบินได้นานหรือเปล่านานไหม
ไม่นาน
กี่วิกี่วิสามวิ
สามวิ เชื่อเหรอ
ก็ ก็นะครับใครอยากอยู่เมืองเราก็ ก็เดินมาตามทางที่บอกไว้นะฮะ แล้วก็ส่วน ไอ พี Serve เดี๋ยวจะวดลงไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ทำไมก็จะได้จบคลิปแล้วครับ เนื่องจากมันไม่ตั้งใจแคสกันแล้วก็บ๊ายบายครับ